สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่ทุกคนครับผมวันนี้มาพ้อกับอาร์ทหาแต่แนวกิน อาร์ทวันละกรึ๊บนะครับ มาครับพี่น้องวันนี้พากันมากิน เขาเอิ้นหมูหยังครับเนี่ยที่มันใส่มีกระดูกนำครับเนี่ย ผมมาย่างเอง
Pork chop pork chop
pork chop ครับpork chop pork chop ย่างแบบ ฉ่ำๆจักหน่อยครับพี่น้องครับ แบบใหญ่ๆ สีกัดเอาเลยครับพี่น้อง กินกับ เส้นหมี่นะครับเส้นหมี่คลุกกระเทียมเจียวครับ
หั่นเลยจะไปกัดหั่นเลย
นี่หั่นหยังบ่แซ่บ ใส่ผักแพรวครับมีผักแพรวผักชีแล้วก็ผักกรอบนะครับห่อ ดอกมะระนำจักหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับลิ้นฟ้าบ่เบิดจักเทื่อครับ <laughs> หน่วยหนึ่งกินอยู่สามสี่คลิปพี่น้อง มาครับมา จะจวดนำกันครับบัดนี้ มาครับมาปึกกันครับ โอ้กินแซ่บครับพี่น้อง มา ใส่นำกันครับ ห่อผักจักหน่อย โอ้เห็นไหนเนาะวะเนี่ย เป็นจั่งใดพี่น้องครับ ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับจิ้มรสเด็ดครับจิ้มแบบ พริกสด นี่ครับ pork chop ใหญ่ๆครับ pork chop นี่เนาะ
ค่ะ
<laughs> ดึงแม่งสิเลยพี่น้องครับ นะลองมึง ฉลอง100 sub ครับพี่น้องครับ <laughs> ฉลอง100 sub ผู้ที่ตาม100คนอ่ะ นุ่มครับ นะครับ ถึงมีครับพี่น้อง จุ่มเอา เลือด ขอทาด้วยเนาะ ทาเป็นเลือด บ้า เพื่อนกินเป็นสเต็กครับพี่น้องในร้านอาหาร แล้วผู้ขาเนี่ยจุแจ่วครับเนี่ย แซ่บพี่น้อง บรรยากาศฝนรินหน่อยๆครับพี่น้องครับ แล้วหั่นไม่ออกมันก็น้อย ไล่เนื้อสีงามนะครับออกชมพูชมพูจังหน่อยบ่ได้สุกหลายครับแต่ว่าก็สุกถือว่าสุกอยู่ หมูเนี่ยต้องกินสุกครับพี่น้องครับ ครับ กินสุกแต่ว่า ยังคงความนุ่มครับ ยิ้มตาได้เถื่อตัวนี้ <laughs> นี่ครับ <coughs> กินอย่างหน่อยจะเอาแก้วหาดเลยครับจังหน่อยครับสวดเอาเลย ฉลอง100 Sub ครับพี่น้องครับ100 Sub กับฉลองเท่านี้นะครับ 1,000 Sub อยู่ซ้ำใดครับ100 Sub สำหรับ3 เดือนครับ <laughs> ขอบบุญขอบคุณนะพี่น้องเนาะผู้ใดที่กดติดตาม ถึงว่าผู้บ่ติดตามก็ที่เขามาเบิ่งช่องเรา บ่เป็นหยังครับแต่ว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆอ่ะครับมาทำยังไง ได้มันอ่ะ หั่นจะหน่อยนะพี่น้องไงพูด เอาปากว่าล้มอยู่แล้วยำบ่ขาด นะครับ แล้วก็ กัดด้วย ไปยัง
อืม
เลยไหม ขอทาเลยเนาะ ยาวยังไงครับพี่น้อง แซ่บเลยเนาะ นี่ครับ มีลวกครับ ราดโรยกะ ยังก่อน กระเทียมเจียวน้ำมันกระเทียมเจียวจังหน่อยหอมๆ พอจอบซื้อมาหมักเองนะครับพี่น้องครับ กินเอง ยังไงเนี่ย แซลมอนปะ มันนี้บ่มีข้าวครับ ใส่กับเส้นหมี่ สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับ ผู้ที่ รับชมคลิปของ บ่าวอาร์ตนะพี่น้องเนาะ มีคลิปกินขนมจีนนะครับขนมจีนกับป่นปลานี่ ทะลุไป 5,000 แล้วครับ 5,000 กว่า 5,500 5,600 แล้ว ขอบคุณพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ที่รับชมรับฟังครับผม ก็มีอยู่คลิปเดียวครับ <laughs> ที่ยอด วิวหลายๆเนี่ย แล้วก็ขอฝากคลิปอื่นๆนำนะพี่น้องเด้อ ทุกอย่างที่เฮ็ดไปก็ เฮ็ดด้วยความ เต็มใจนะครับมีความสุขเวลาเฮ็ดแล้ว แต่บ่ได้หวังหยังมากมายหรอกครับ เฮ็ดในแนวเจ้าของมักนะพี่น้อง โอ้มันก็กินยากแน่นะ <laughs> มันติดกระดูกเนาะ เอา กระดูกแฮนดูครับ
อุ้ยฟันหลุดแล้วปะ
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่ ทันหัวค้อนกันวะ
เอาพักก่อน
อะไรนะ
พัก
พัก เด้ตอนงามพี่น้องครับ หน่อยโปกๆเลยครับ ความฉ่ำยังมีครับ อาจจะแห้งครับเวลาเขาย่างไฟแห้งพี่น้อง ย่างไฟแห้ง
ป๊าป๊า มันเหี่ย
เดี๋ยวจะให้ไม่ออกมันลุ่งออกคลิปอยู่ครับพี่น้องครับ เผยโฉมเนี่ยเมียงาม <laughs> แต่เมียงามเขาก็ต้องออกโชว์เนาะ กูขี้ให้จะไปออกที่หยัง แม่นบ่ล่ะ แฮงงามแฮงกินเก่งแฮงไม่ได้เอาออก <laughs> เดี๋ยวเมียขี้หาย ออกกล้อง นะครับอันนี้แซลมอนนะครับพี่น้องครับ เพิ่นให้มาอันนี้เพิ่นให้ซิมดอก <laughs> แต่ว่าหมดแล้วล่ะ กินได้เจอครับ มาละ
หืม มันฟ้าไหม
มากินปลา โอ้ โอเค โอ้ อ่อน มากินปลาพี่น้อง เส้น
อุ้ย น่าเกลียดอ่ะ
เจ็บตรงไหน มันเทื่องละ อันนี้ก็ไม่ได้เสียบไม่กับเบิร์ดแบต <laughs> เอามั้ง
ได้ยินเหรอ
มันเก่าเหรอ อร่อยดีนะ นี่ครับเนี่ยเส้นมี
ไปกินหน่อย พริกไหม หืม
โอ้ย พริกเม็ด
นี่ไง
เส้นมีแซลมอนครับ เชื่อมกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอยู่ในไทยหรือต่างประเทศครับพี่น้องครับ คลิปนี้ที่ว่าเอาสุดๆเลยครับฉลอง100 Sub ครับ ผู้อื่นเพิ่นก็จะฉลองแสน sub ครับหมื่น sub ล้าน sub สำหรับ มาวาดนะครับฉลอง100 sub ครับเข้าไปเท่าละหน่อยพี่น้อง เพื่อยอดวิวพุ่งเหรอลองด้วย เอาวะ
มา ขอโทษ
มันอย่าง บ้านๆนะครับ ไม่แน่หรอก
โอ้ย เผ็ด
เป็นว่าแซ่บจนหยุดไม่อยู่ เพชรนายคำจิ้ม เด็ดนาย เส้นมีครับ กินข้าวแซ่บครับ ข้าวแซ่บนอนหลับมีความสุข แค่นี้แหละครับพี่น้องชีวิต เป็นอย่างมากมาย <coughs> งานเมื่อยเนาะเดี๋ยวงานมาพอเมียพอลูกกินข้าวแซ่บนอนหลับเบิดแล้วครับ มื้ออื่น ลุยงานต่อ จากลาแล้วครับ ใส่หลายเผ็ดกินไม่ได้
แน่น
เสียบท้อง ของน้ำเสียบดาอีกพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นหยังก่อน
สบายปากลำบากตูด
สบายปากลำบากตูด เราก็เฮ็ดพอประมาณนะครับพอเรากินได้ล่ะ เรื่องทรมานเจ้าของก็บ่รู้สิเฮ็ดเพื่อหยังนะครับ บางทีก็อาจ เคยคิดอยู่ว่าสิลองกินบักพริกสัก กำละสอง สัก ลงคลิปสักประมาณว่า กำบักพริกเต็มกำอะยำให้สองเทื่อวะ เพื่อจะได้ผู้ติดตามหรือว่า มียอดวิวได้หลายคิดไปคิดมาก็ บ่น่าจะทุ่มขนาดนั้นครับ <laughs> เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆตามสไตล์เราแหละครับพี่น้องครับ <coughs> ตัวของเจ้าของนี่แหละครับ ไปกินหลายกินเก่งกินน้อยกินหลายกินคำใหญ่คำโตครับ สไตล์เราเนาะฝืนธรรมชาติหลายมันก็บ่ดี อ่ะคำนี้ครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไปแล้ว เผ็ดบ่วะ
เผ็ด
คักนะครับพี่น้อง หมดแล้วครับ นี่เหลือหน่อยนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเฮ็ดน้ำตกให้ครับ ให้แม่ออกเพิ่นกินไปเฮ็ดงานมื้ออื่นครับ เฮ็ดน้ำตกให้เพิ่น ก็บ่ได้สุกปานใด สำหรับฝากนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฉลอง 100 Subscribe ครับพี่น้องครับ <laughs> ฉลอง 100 ผู้ติดตามพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ